สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูการทอดหมูแดดเดียวค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สีสวยสวยค่ะ คุมพันธุ์ทอดสักพักหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะเริ่มสีสวย คุณฤทธิ์เอาน้ำมาใส่อันนี้ ใส่อย่าใส่เยอะนะ ใส่ลงไป น้ำดื่ม แล้วก็เอาน้ำปลาร้ามาใส่ เอาปลาใส่เลย พอ อยู่กับครูฤทธิ์เด้อค่ะพี่น้อง คุยกันยองแงงงองแงงอยู่นี่แหล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อน เอาน้ำปลาร้าใส่ เอาอันนี้ใส่ด้วยเนี่ย ปาดใส่ อันที่เปิดเมื่อวานหมดยังคะ ไม่เอามา เสร็จแล้วค่ะปิดไฟค่ะ เรียบร้อย ตักเลยค่ะ มาคุริศ นี่ค่ะ หมูแดดเดียวคมพันสีสวย นั่นเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากัน ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หมูแดดเดียว สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ สีสวยเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ